สวัสดีค่ะ โอ้ <laughs> อยู่กับช่องพลาย
พายสิริมงคลไฟโค้งนะคะ
แย่งแม่พูดตลอดเลยแย่งแม่พูดตลอดเลยน้องแก้มบุ๋มเนี่ย
พูดก็ไม่ถูก
จะทำช่องไหมจะเปิดช่องให้เนี่ย ฮะ มาจากไหนคะนี่มาจากไหน
มา จาก
อ่ะ
ที่ ตัดอ้อยค่ะ
โอ้ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยมาเมื่อกี้หลังจากนั้นเราก็เลยนะคะพระสิริมงคลของวาสนาค่ะ
โอ
แล้ว
้
แล้วพ่อก็เอาอ้อยไปให้พระสิริมงคลกับพังวาสนาอยู่ค่ะ
เหรอคะ ร้อนไหมคะนี่ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
โอ้ไม่ร้อนแล้วค่ะ
อากาศเย็นมากเลยพอเราออกจากรถ
<laughs> เนี่ยแม่จะเปิดช่องให้หนึ่งช่องเอาไหม จะเปิดช่องให้พูดพูดมากมากพูดเก่งมากเลย เปิดช่องแม่ก็ไม่ได้เปิดเองเนี่ยมีแต่น้องแก้มบุ๋มมาเปิดให้ โอ้ แย่งแม่พูดหมดเลย นี่นะคะวันนี้เราได้ตัดอ้อยมาฝากพลายศิริมงคลกับพังวาสนานะคะเหมือนที่น้องแก้มบุ๋มได้พูดมาก่อนนะคะ
คนไป
โอ้ แล้วพี่ปั๊มมี่ไปไหนคะนี่ไม่เห็น
นู่น
เออนั่งทำอะไร
ดีค่ะ
โอ้ เออ
ส่วนตอนนี้พายสิริมงคลกับพังวาสนานะคะ
โอ้ย
กำลังกินหญ้าอยู่เดี๋ยวอีกสักพัก
กินอ้อยค่ะกินอ้อย
กำลัง
โอ้
กินอ้อยอยู่นะคะเดี๋ยวอีกสักพักเขาเขาเขากินเสร็จนะคะแล้วหลังจากนั้นคอนออนนะคะ
อ๋อควานออส
เขาก็จะพา จะพาพระสิริมงคลพังวาสนาเดินมาทางนี้แล้วหลังจากนั้นก็พามาเล่นน้ำนะคะ
จริงหรือเปล่าอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวมันไม่ใช่
พามาเล่นเตะ
มันมันยังไม่ใช่เลยนี่เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะว่าจะพาไปลงน้ำตรงไหน
อย่าโม้นะ มาจากไม่ใช่
ทำไมพี่ปามี่พูดไม่เก่งเหมือนน้องแก้มบุ๋มบ้างนี่
หนูก็ไม่รู้
พี่ปามี่นี่จะเหมือนควานออนนะคะเหมือนพ่อไม่ค่อยพูด
แต่อยู่กับเพื่อนไม่พูดบ่อยมากเลยนะ <laughs>
อือแล้วชุดตัด ชุดขนอ้อยขึ้นรถเหรอคะเนี่ย
ใช่
โอ้ทำไมมันสวยขนาดนี้
อืมขวัญออสได้ขึ้นได้ขึ้นพาสิริมงคลแล้ว
อย่าลืมอูหนุนควานออสพ่อขึ้นรถแล้วนั่น ขึ้นช้างแล้ว
อุ้ยอยากขึ้นอยากขึ้น
ขึ้นช้างแล้ว
ขึ้น
โอ้ย
ครับแต่ครับ
ไปแล้วพาช้างไปเล่นน้ำแล้ว
ทางวาสนาเลยรับหน้าเลย
ไปไปเลยเราไป
ตอนนี้
โอ้โห
ตอนนี้พ่อก็กำลังจะพาพาเดินคนทางวาสนาเล่นน้ำ
โอ้
แม่ป้าไม่ว่าไม่ไม่ต้องพูดเถอะแก้วผมพูดทุกอย่างไปแล้ว
ถึงถึงเราจะผูกเขาไกลจากบ้านแต่ทางเราก็มาดูช้างทุกวันนะคะไม่ได้ผูกทิ้งนะคะมาดูเช้าและเย็นนะคะช่วงเช้าและก็ช่วงเย็นประมาณช่วงเย็นก็ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะเรามาดู เราไม่ได้ผูกทิ้งไว้เลยนะคะนี่
สี่
ตอนเช้ามาดูตอนกี่โมงไหม
สี่โมง สี่โมง
ตอนเจ็ดโมงแปดโมงต้องทำธุระที่บ้านให้เสร็จก่อนนะคะ ควานโอ๊ตถึงจะมาดู
สี่
ที่ทั้งสองเชือกนะคะโอ้เดินไปไหนกันนี่
สี่โมงเจ็ดโมงนะคะเราก็จะมาดู
มาแล้ววาสนามาแล้ว
พายสิริมงคลมังวาสนานะคะมังวาสนาเดินเร็วกว่าพายสิริมงคลพายพายสิริมงคลเดินช้ากว่ามังวาสนานะคะ
น้ำสะเทือนแรง้มากเลย
โอ ยน้องแก้มบุ๋มแย่งแม่พูดคนเดียวเลยนี่
ขาที่ห้าพาสิริมงคลก็ออก
เดินเดินแบบเดินแบบเดินมาในน้ำเลยนะคะจะมาทาง้นี้แล้วค่ะ
โอ ค่ะ
ออกสิแก้มบุ๋ม
เดินเดินมาทางนี้แล้วค่ะเขาว่า มาแล้วค่ะ
โอเค
วาสนามาแล้วค่ะ
วัฒนาจะออกกล้องด้วยนะ
โอ้จะออกกล้องจะเข้ากล้องวะเนาะ <laughs> โอ้ไปแล้วนะคะไปกินอ้อยนะคะนี่ตัดอ้อยมาให้
แล้วก็มีงูเดินตามหลัง
เออ
อยากเท
เอออยากขี่
อยากเท
มีแต่โคลนค่ะขี่ไม่ได้ค่ะขี่ไม่ได้
ชุดเธอสวยชุดฉันไม่สวยนี่ก็ได้นะ
โอ้ยดู
ผม
โอ้ยน้องแก้มบุ๋มได้ขี่อีกแล้ว ไปวันนั้น ถอดรองเท้าไว้ เออ เออ เออพึ่งได้พึ่งได้นะคะน้องแก้มบุ๋มมาวนเวียนจับงาอีกแล้ว อ่ะพี่ปั๊มมี่ไม่อยากขี่เหรอโอ้พี่ปั๊มมี่ไม่อยากขี่นะคะ
อยากขี่นะ
<laughs> โอ้ไปแล้วหนุนไปแล้วหนุนหนู
มาต้องบีเหยียบสัตว์แล้วแล้วแม่
ไปแล้ว เดินไปแบบพี่ปั๊มมี่เดินไปแบบเดินตามช้างไปแบบ พี่ปั๊มมี่ไม่อยากขี่นะคะนี่เออ น้องแก้มบุ๋มนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะร้องอยากขี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพ่อไม่ให้ขี่มีแต่โคลน โอ้วิวธรรมชาติสวยงามมากเลยนะคะนี่ โซ่กับเชือกนะคะผูกต่อกัน
ผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่สองตัว
โอ้งูใหญ่ <laughs> โอ้วาสนาลิ้วเลยนะคะเห็นอ้อยลิ้วเลย ลิ้วไปเลย เดี๋ยวช่วงเย็นควานโอ๊ตก็มาอีกนะคะนี่ ผูกไปกินอ้อยก่อนนะคะ เออไปเหยียบเชือกทำไมคะคุณลูก
เรื่องของไทย
เออดูวาสนาสิ เอาเลยลูกเต็มที่เลย อือหอบเอาหอบเอา เออ อ๊บเอาลงได้เยอะขนาดไหนยิ่งดี เออ โอ้มาเอาอ้อยนะนี่ ไม่ว่าจะมาผูกไว้ตรงนี้ อ่ะน้องแก้มบุ๋มไม่ลงบ่
เราไปลงอยู่นู่น
โอ้ ไปลงอยู่นู่น เออ
ใช่มากแกบอกใช่มาก
วาดโอ้วาดจีละเออ
ให้ช้างมันดม
วาซาบิ
โอ้วาซาบิวาซาบิบ่นี่โอ้คนเต็มเลยนี่โอ้ ไปแล้วงัดอ้อยไปกินแล้ว งัดอ้อยไปกินแล้วนะคะนี่ช้างป่าสองเชือกนี่
อ้าวไม่ได้เล่นโค้ลนเหมือนที่แกผมพูดนี่นา
โอ ปล่อยน้องแก้มบุ๋มลงนั่นเลยนั่น โอ้ โอ้ ไปแล้วลุยทุ่ง ช้างป่าช้างป่า
แกมึงได้กินแจ๊
อ๋อแล้วทำไมไม่ขี่
มัน ไม่อยากอัดสาร
ไปไม่ได้ไปได้ไหมนี่
ขึ้นทางวาซาบิอย่างเนี้ย
โอ้ขึ้นเออ
ขึ้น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 วาซาบิวาซาบิ
โอ้
จริงๆเป็นที่ร้านแน่นอนเลยเนี่ยมีคนนับด้วย
มีขนบด้วยมีคันนาด้วย โอ้นี่ ได้เล่นน้ำสปาโคลนทั้งวันทั้งคืนเลยนี่ มี เอฟ ซี ว่าอีกหน่อยให้ควานออสหาปลานะคะโอ้เมื่อวานเขาถาม คงไม่พลาดแน่นะคะคงจะเอาโมงมาโตปลานะคะนี่ เห็นเขาคุยกันเมื่อวานนะคะ โอ้เราได้ถึงแค่ตรงนี้นะคะไปไม่ได้ข้ามน้ำไปไม่ได้ นี่โอ้ น้องแก้มบุ๋มได้ขี่ช้าง พี่ปั๊มมี่อิจฉามากเลยลงแล้วโอ้ หอบอ้อยไปกินนะคะมาผูกตรงนี้ให้ช้างได้เล่นโคลนนะคะนี่ โอ้ย
ไปได้ไหมแม่ถ้าเราเหยียบ
โอ้บ๊ายบาย <laughs> หอบถึงที่แล้วนะคะ มาบ่ได้
เชื่อใจนะเพราะเนี่ยมันมีวิชาลอยได้
ให้มาพร้อมเจ้านั่นแหละ โอ้นั่งโล <laughs> คนคนที่พูดให้แม่ควานนี้ไปฝั่งนู้นแล้วครับพูดไม่ได้แล้วทีนี้ไม่มีคนพูดให้แล้ว เออ โอ้งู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 ลอยน้ำไปแล้วนุ่นงูงูงูลอยน้ำไปแล้วลอยน้ำไปแล้ว โอ้ตอนนี้หนูอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
เฮ้ยอยู่ฝั่งนู้นก็ยังพูดได้ทำไมนะ
<laughs> โอ้ทางนี้สบายดีค่ะโอ้ยลมลมพัดขนาดนี้ยังจะเอาหมวกมามาพัดอีกเนาะ ทางนู้นสบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ โอ้สบายมาก น้องแก้มบุ๋มว่าสบายมากเขาว่า
ท่ามกลางช้างป่า
โอ้เมื่อกี้แม่แม่ เอฟ ซี เห็นไหมคะว่าพังวาสนาวิ่งวิ่งตอนไหนแม่ยังไม่เห็นเลยโอ้
แม้แล้ว ทำวัฒนากับพระสิริมงคลสามารถเข้าเข้าไปในป่านั้นได้
ได้เลยเนาะ
แล้วกินน้ำได้ไหมล่ะกิน
บินได้นี่เด้ โอ้มาแล้วนะคะดู โอ้ยอุ้มน้องแก้มบุ๋มนี่เหมือนอุ้มข้าวหนึ่งกระสอบเลยนะนี่ หนักก็หนัก
โอ้ไว้ได้ไง้
โอ ก็ดูจะล้มทั้งพ่อทั้งลูกเด้อทีนี้นี่
เฮ้ตรงนั้นมันมันมีเขื่อนด้วย
มาไม่ได้มาไม่ได้ <laughs> มาเห็นยังทางนี้มันมาบ่ได้ เอ้าแต่มึงเด้อสิจมทั้งพ่อทั้งลูกเด้อบัดนี้
<laughs>
มันติดบูดเจ้าตีเถา โอ้มาแล้วสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ โอ้ย เออน้องแก้มบุ๋มเซ็ตเซ็ต
ถ้ามีบะหมี่ด้วยคงจะมายากแน่นอนเลยนี่
โอ้ย
เมื่อเพราะยอมเปียกอ่ะอ่า
โอ้ สบายไหมน้องแก้มบุ๋ม ถอยไปมิถอยไปนู่น เออ สุดยอดเลยเออ เอา
เมื่อกี้เกือบตกแล้ว
สีตกก็ตกเป็นไร เราจะไปยังไงต่ออีกทีนี้ ไปแล้วไปแล้วอุ้ยวิวบรรยากาศรูปภาพสวยมากเลยนะคะนี่ เออ ว่าบุกเขาเวลาไปสบายเนาะแก้มบุ๋มได้ขี่ช้าง โอ้ยน้องปามี อิจฉาไหมน้องแก้มบุ๋มได้ขี่ช้างอิจฉาไหมลูก อือ ไปไหนต่อนี่น้องแก้มบุ๋มไปไหนต่อ
กลับบ้าน
เออกลับบ้าน
ไปกินข้าวเตี๋ยวก่อนค่ะ
โอ้ไม่กินโอ้ไม่หิว
หนูหิว
ไม่หิว
หนูหิว
หิวก็เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้กินเฝ้าช้างอยู่นี่แหละ
เย้
แล้วเอาอะไรไปล่ะ
วิ่งออกมาจากบูธเด้อบ่ บุ้ม
ไหนขี่พายสิริมงคลเป็นยังไงบ้าง
สนุกมาก
โอ้สนุกมาก
ไปกันไหม
นี่ไงรางวัลที่ช่วยขนอ้อยขึ้นรถนี่ไงนี่แหละรางวัล
อ้าวแล้วมันไม่มีรางวัลหรอ
น้องปามี่กินก๋วยเตี๋ยวให้รางวัล
เย้
<laughs> ไปเอา เอาพรมมาได้ไหมเจ๊เอฟพรมอ่อนนะ อ่ะ
ตอนนี้พาสิริมงคลก็
ก็หันหน้ามานี่วะ
กำลัง กินอ้อยอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วหิวแล้ว
โอ้ ใครบอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วบอกว่าไม่กิน
ป้าป้าไปอยู่ร่มป้า
ไปอยู่ในร่มกันนะคะ
กดแล้วไม่ไปทันกดเลย
ตอนนี้อะไรบุ๋มพูดมาสิพูดสิ
ตอนนี้นะคะพ่อก็กำลังเอาอ้อยลงให้พายสิริมงคลกับพังวาสนาอยู่นะคะ
เออ ลงไว้เยอะด้วย
ลงไว้เยอะด้วยนะคะถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าพ่อมา ถ้าเกิดว่าพ่อมาพ่อก็จะเอาอ้อยไปให้เขานะคะ ตอนนี้คุณแม่นะคะก็กำลังเก็บ อ้อยนะคะไปไว้ที่ตรงอ้อยเยอะๆนะคะ
พูดเก่งจังเลยแก้มบุ๋ม อะไรต่อ
ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังช่วยกัน เก็บก่อนนะคะเก็บ เขากำลังเรื่องอย่างนั้นแม่ก็กำลังเก็บ อ้อยให้กับช้างช้างช้างของพวกเรานะคะเป็นพายสิริมงคลกับพังวาสนานะคะพายสิริมงคลกับพังวาสนา เอาไว้กินตอนเย็นนะคะ
อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปให้พายโค้กกับคนที่
อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไปให้ พายโคกับพังพรทิพย์นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าพังพรทิพย์กับพายโคหิวหรือยังนะคะ ตอนนี้นะคะพรทิพย์ก็อยู่ทุ่งนานะคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะเอากลับมาบ้านนะคะ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
มันยังไม่จบค่ะลูก
ออก
<laughs> ค่ะติดต่อติดตามกันที่บ้านเลยนะคะ
ติดตามกันที่บ้านเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ
เออมาถึงบ้านว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กิน
สวัสดีค่ะ
โอ้ มากินมาม่ากล่องนะคะ คนละกล่องคนละกล่อง ควันโอ๊ตไปแล้วนุ่น
ตอนนี้พายโคกกำลังกินหญ้าอยู่นะคะ
เออ คุณกินก่อนเลยค่ะ
ส่วนแม่นี่ก็ตำแตงกินนะคะนี่ โอ้ยอร่อย
ใคร
อร่อยไหมน้องแก้มบุ๋ม นี่ของชอบเลยน้องแก้มบุ๋มกินมาม่านี่ แต่ไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะนี่มาม่า
มาวันนี้ของตัวอีกแล้ว
โอ้กินให้หมดก่อนลูกค่อยพูด เคี้ยวให้หมดปากก่อนค่อยพูด
คุณแม่วันครั้งนี้ขอกินอีกได้ไหม
โอ้กินแค่นี้พอแล้วค่ะ กินวันเว้นวันหน่อยนานๆกินครั้งก็ดีนะลูก กินทุกวันไม่ดี
เดี๋ยวมันจะทำให้สมองเสื่อม
เออ มันจะทำให้สมองเสื่อม อร่อยไหมคะ โอ้ที่สุดเลยพูดไม่ออก
นี่คือของชอบของหนูเลยนะคะ
โอ้นี่คือของชอบของแก้มบุ๋มเหรอคะ โอ้ อร่อยมาก ขอตัวกิน ขอตัวรับประทาน
ของก่อนนะคะ
มาม่ากับตำแตงใส่หมูยอนะคะ ก็อย่าลืม
เพราะว่าทำงาน เพราะว่าทำงานหนัก
ใครทำงานนะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับ
ไว้กดแชร์ อย่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ ช่องปาจรีมงคลบายโคกเลยนะคะสำหรับคลิปวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่อยติดตามกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมทำโรงงานให้กับ โอ๊ยแล้วก็อย่าลืมทำโรงเรียนช้างให้อย่าแล้วก็อย่าลืมส่งคะแนนให้กับบางคนที่ใบโคกปาจรีมงคลบางวัฒนาด้วยนะคะแล้วก็ลูกบางคนทิพย์ด้วยนะคะ
ค่ะโอ้ ค่ะ สวัสดีค่ะ